โครงการพัฒนาศักยภาพคนพิการโดยชุมชนมีส่วนร่วมโรงพยาบาลพยัคฆภูมิพิสัย การส่งเสริมและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้พิการในชุมชนให้ได้มีโอกาสอย่างเท่าเทียมและมีความสุขเช่นเดียวกับคนปกติจำเป็นต้องอาศัยบุคลากรจากภาครัฐและคนในชุมชนร่วมกันขับเคลื่อน อสม.หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านถือเป็นกำลังสำคัญอย่างยิ่งในการค้นหาและให้การช่วยเหลือผู้พิการในชุมชนโรงพยาบาลพยัคฆภูมิพิสัยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามโดยงานกายภาพบำบัดและศูนย์ดูแลต่อเนื่องจึงได้ร่วมมือกันเสริมสร้างศักยภาพอสม.ด้านทักษะการฝึกคนพิการและการนำเอาวัสดุในชุมชนมาประดิษฐ์อุปกรณ์เพื่อใช้ในการฝึกกายภาพบำบัดตลอดจนการปรับปรุงอุปกรณ์ในการฝึกให้เหมาะสมกับศักยภาพที่เพิ่มขึ้นของผู้พิการและให้ความรู้แก่ญาติไปปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในบ้านให้เอื้อต่อการดำเนินชีวิตของผู้พิการ มีการสอนการนำสมุนไพรมาทำลูกประคบโดยให้อสม.และญาติคนพิการนำสมุนไพรที่มีอยู่ในหมู่บ้านมารวมกันจำแนกสรรพคุณให้ทราบว่าสมุนไพรข้างรั้วมีประโยชน์อย่างไรบ้างวิธีการทำลูกประคบและฝึกนวดโดยเจ้าหน้าที่แพทย์แผนไทยซึ่งได้รับความร่วมมือและความสนใจจากอสม.และผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดี
กลุ่มเป้าหมายที่เราได้ดำเนินการก็คือ กลุ่มคนพิการทางการเคลื่อนไหว แล้วก็เพื่อเพิ่มองค์ความรู้ให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน แล้วก็เพื่อปรับปรุงอุปกรณ์ในการฝึกให้เหมาะสมกับศักยภาพ ของคนพิการ เนื่องจากอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็มีราคาแพง ถ้าจะ ซื้อหาก็ อาจจะลำบากในเรื่องของงบประมาณ จึงต้องให้ ชุมชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาในเรื่องของอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆ แล้วก็สุดท้ายก็เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้พิการนะครับที่ เมื่อก่อนนี้ ไม่สามารถที่จะ อยู่ในสังคมได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี ระยะหลังๆนี้หลังจากเราได้ให้ความช่วยเหลือ ในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับ คนพิการก็สามารถที่จะ อยู่ในสังคมนะครับ ช่วยเหลือตนเองนะครับ หรือแม้กระทั่ง ประกอบอาชีพได้อย่างคนทั่วไป
โครงการนี้เกิดขึ้นเมื่อได้คุยกันหลังจากที่เราเอาประมวลปัญหาต่างๆมานะคะ ทางรพสตก็ให้ความร่วมมืออย่างดีมากนะคะ ก็คือเราเริ่มจากสร้างองค์ความรู้ให้กับอสมก่อนนะคะ โดยประสานงานมาที่ท่านผอ.รพสตว่าเราจะรวบรวมอสมที่ มีเวลาให้จริงๆนะคะ เพื่อที่จะเอาเข้ามาอบรมความรู้ต่างๆ ทั้งด้านการทำกายภาพบำบัดการประดิษฐ์อุปกรณ์ แล้วก็ด้านของการทำสมุนไพรนะคะ ซึ่งตรงนี้ภาพก็เกิดขึ้นมาใช้เวลาประมาณ 1 ปีนะคะ ในการที่จะสร้างองค์ความรู้แล้วก็ลงพื้นที่จริงๆ
ตะกี้ขาแขนเรานี่เอาไปนี่ก็ คือว่าไปบ่ได้ละแขนนี่ก็ไปบ่ได้ละแก้ไป แขนขาก็แก้ไป เพื่อจะไปจับยางกลับไปกลับมาผ่อนไข้เนี่ย มันนี่อสมก็มาเห็นลาวให้ ก็ไม่ลาวไม่ยางลาวกับยางไม่ที่เพิ่นเอามาให้นี่ ก็กายภาพบำบัดนี่แหละก็มาบีบมานวดให้ลาวน้ำแข็งน้ำขาอันมองได้แขนมันปวดจังซี่มาบีบหัวให้นอนตื่นเดี๋ยวสอดแจ้งมา มือบีบมันเจาะ <laughs> ก็เลยมาจะถึงแล้วถึงแล้วก็เลยวางสีบอกหลาน มาบีบอีกซะดอก <laughs> เศร้าสันหัวนี่เศร้าสัน
การส่งเสริมให้อสมและคนในชุมชนได้มีส่วนร่วมในการดูแลผู้พิการ และสามารถนำเอาวัสดุในท้องถิ่นมาใช้ในการฝึกและต่อยอดสู่การผลิตสมุนไพรเพื่อการบำบัดรักษาผู้พิการ ถือเป็นการเพิ่มศักยภาพในการดูแลสุขภาพให้เข้มแข็งและยั่งยืนของคนในชุมชน ซึ่งรูปแบบดังกล่าวนี้โรงพยาบาลพยัคฆภูมิพิสัยและภาคีเกี่ยวข้องจะมีการพัฒนาต่อเนื่องเพื่อนำไปเผยแพร่ให้กับชุมชนอื่นๆต่อไป